โอ้
กลับไปอีกแล้วกับ
ใส่บอง
EP ที่ 4 ครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาไลฟ์กันรอบที่ 4 นะครับ มาแล้วกลับมาแล้วนะครับทุกคนกำลังขับไปแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ย
ทุกคน โอ้แม่โอ้โหทะเลาะกันอีกแล้ว
เนี่ย
ขออภัยด้วยทุกคนขออภัย ขออภัยด้วยขออภัย เพลงก็เหมือนกันนะขออภัยด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวผมยังแบบกู
โหมาถึงที่สะพานแล้วทุกคนวิวสวยมากอะโอ้โห ทุกคนวิวอย่างสวยมากเลยอะวิวอย่างสวยอะทุกคน นี่ตรงนี้คือบรรยากาศของหาดปากเมงนะคะทุกคน
ต้องเกม
เอาละแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไป EP ที่ 5 เลยกันครับ